พูดซะขนาดนี้แล้ว อยากฟังเพลงอะไรไหนบอกมาหน่อยสิ คุณลำไย ทำไมมีคนอยากฟังคุณลำไยเยอะจัง แล้วมีเพลงอะไรอีกคะ วอนลมฝากรัก ไหนใครอยากฟังวอนลมฝากรักยกมือหน่อย โอ้ วอนลมได้ประมาณ5 คำ ยามลมโชยมา พาใจพอครบ5 คำแล้ว พ่อพ่อแม่จ๋า ถ้าหนูร้องเยอะกว่านี้ เดี๋ยวจะไม่สวยงาม เดี๋ยวมันจะไม่สุภาพ มันจะไม่แบบว่า เดี๋ยวเราต้องขออนุญาตให้ถูกต้องก่อนเนาะหนูก็ เดี๋ยวนี้ต้นข้าวต้องทำอะไรให้ถูกต้องตามระเบียบกฎหมายนะคะ ค่ะไม่ได้เลยเดี๋ยวคุณครูกับย่านั่งเครียด เอามือกุมขมับวันนั้นมีเรื่องจะเล่าพูดถึงเรื่องนี้แล้ว วันนั้นหนูลงมาจากห้องนะคะก็ลงมา เห็นที่บ้านหนูเองลงมาเห็นครูนิวนั่งอยู่กับย่า แล้วก็ทำหน้าเครียดมากหนูก็เลยเดินลงมาด้วยความแบบ alert ใช่ไหมคะหนูก็แบบลันลาเพราะหนูก็อยู่บนห้องไม่ได้สนใจอะไรใครหนูก็เดินลงมาไม่ได้รู้ว่าเขาเครียดกันอยู่หนูก็เดินลงมา อันแน่ จีบสาวไม่ติดอะดิเครียดเลย แล้ว ทีนี้ คุณนิวก็บอกว่า ต้นข้าว ลิขสิทธิ์ อันนี้ก็ขำไม่ออกกันเลยนะคะเนี่ยก็นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ อยากจะร้องหลายๆเพลงแล้วย่ากับคุณครูนะคะตอนนี้ก็ทำทุกอย่างเลย ทุกอย่างถูกต้องหมดเลยนะคะ ทำให้เป็นไปตามกระบวนการนะคะแล้วต้นข้าวสุปริยาและทีมงานนะคะขอยืนยันตรงนี้นะคะว่าเราจะเคารพ กฎกติกาเคารพครูเพลงนะคะเคารพพ่อครูแม่ครูทุกท่านนะคะเคารพนักร้องต้นฉบับ พ่อพ่อแม่แม่ศิลปินทุกท่านนะคะ ต้นข้าวขอขอบคุณเจ้าของบทเพลงเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงนะคะทุกท่านทุกค่ายเพลงจริงๆนะคะที่ได้หยิบยื่นโอกาสให้ต้นข้าวนะคะได้นำเพลงเพราะๆสืบสานเพลงลูกทุ่งนะคะให้พ่อพ่อแม่แม่เนี่ยได้รับฟังกันตลอดไปนะคะขอบพระคุณค่ะ อยู่ดีๆก็มาซีเรียสเฉยเลย <laughs> อยู่ดีๆก็มาซึ้งเฉยเลยกำลังฮาเลยกำลังแบบจีบสาวไม่ติดนะดิ อยู่ไหนไม่รู้นะคะพร้อมเต้นกันหรือยัง พร้อมต้องเต้นด้วยนะคะเนี่ย ด้านนู้นพร้อมไหมจ๊ะ ยังอยู่นะยังอยู่เงียบมากเลยเหมือนง่วงเลยค่ะ ไม่ง่วงนะจ๊ะเพลงเร็วเลยลุยเลยจ้า โอ้ยรับรางวัลก่อน เมื่อกี้หนูเหมือนได้ยินเสียงฟังเพลงอะไรอีกนะคะอยากฟังเพลงอะไรอีก ต้นข้าวตู้เพลงมาแล้ว ส้มตำจีรักหรือจีหลอกงั้น ส้มตำมา รอบดึกมากินส้มตำกันหน่อย ขอแล้วต้องช่วยกันร้องนะ ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำก็ง่ายจะบอกให้ต่อไปนี้ มันเป็นวิธี วิเศษเหลือหลายไปซื้อมะละกอถูกพอเหมาะ สับสับเชาะเชาะ ไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นไอมะนาวน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บถ้ามี จบเพลงเลยไหมคะ จบเพลงเลยเหรอ ปรุงรสให้แซ่บหน่อใส่มะละกอ ลงไปอ๋ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งปนของดีมะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรีเสร็จสับแล้วสิยกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเคี้ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมหวนยั่วหน้าน้ำลายไหลจนตำราจำส้มตำลาวเอาตำรามา ให้มัมเกินอัตราระวังคอ จะพังขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ก็ยากด้วยเป็นไร อร่อยแน่ จริงเออ น่ารัก